ค่ะ นี่คือวัดกู้ใต้เด้อค่ะเด้อ ค่ะ กระปี๋ ชาแนลค่ะมื้อนี้เฮาพามาเมือง วัดกู้ใต้ค่ะ เพิ่นก็สร้างงามเด้ค่ะเด้ งาม วัดกู่ใต้ นี่คือวัดกู่ใต้ ค่ะ แล้วนั่นก็เป็น ที่ เมรุเนาะค่ะ โอ้ นั่นเมรุ เมรุจะอยู่ ในเข้าไปอีกค่ะเป็นเมรุ ของวัดกู่ใต้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัดประดู่ใต้
โอ้
ดู่ใต้
กู่บ่แม่นเตะ
วัดกู่ใต้ วัดกู่ใต้
ค่ะ
นี่ก็เมรุมาศวัดกู่ใต้
ตุ้ยบ่ฮู้เด้วังกี้ว่าเพิ่นเป็นเจ้าอาวาส
พระประหลัดดูรูปท่านกับตัวท่านคล้ายๆกันเลย พี่ก็เลยทัก มีวิธีสังเกตคน
พี่ลุงไปเถอะมือข่อยสั่นแล้ว หูโตว่า หิวแล้ว อันนี้
แต่เดี๋ยวไปถ่ายปลาฝั่งนู้น ให้ปลา
ออกบ่ได้ทางนี้ก็บ่ มีทางออกอยู่ไส
นี่ตรงนี้
มีเตะ
ตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ย
มือข่อยก็บ่หิวอะแต่ว่ามือข่อยสั่นดึกๆๆๆแล้วจับไม้
ค่อยจับให้บ้าง
เอ้าเจ้าไปความนาอย่าไปความนาสั่นแหม ถ่ายให้ถูกแหม้
อันนี เปิดอยู่ใช่ไหม
เปิดนะตัว
อ๋อไปไปไป เดี๋ยวเสียหายกูยุ่งอีกอ่ะไป